กว้างมากนะคะ legroom กว้างจริง แล้วก็ headroom คือแบบ สูง 180 ก็คือยังไม่ชนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ วันนี้นะคะก็มีรถสวยๆมาให้ดูให้ชมกันอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดเลย เป็น Toyota Camry นะคะ รถปี 2013 เป็นเครื่อง 2.5 เป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะ รถสวยมากๆ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานนะคะ แนะนำคันนี้เลย รถสวยนะคะ คันใหญ่ดูหรูหรามากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นว่ารถสวยจริงไหม ไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเจ้าของเก่าคือดูแลดีมากนะคะ สีคือสีบางเดิมสวยมากนะคะ ด้านไฟหน้านะคะ ก็ใสไม่มีแตกลายงานอะไรใด ๆนะคะ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก 2 จุดนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีบางเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ยางยังใหม่ๆนะคะ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาใหม่นะคะ สวยๆ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ข้างหลังนะคะกว้างขวางมาก สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ถึง 4-5 ใบเลยนะคะ ด้านหลัง รถสวยนะคะ ตามขอบอะไรนะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีชนหนัก 100% นะคะ สีบางเดิมนะคะ สีโดยรวมคือสีบางเดิมมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูไปชมด้านในกันนะคะ มาดูกันที่ภายในนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยเลย พวงมาลัยยังสวยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดี คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังชัน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นบลูทูธ รับสาย แล้วก็ cruise control อยู่ตรงนี้นะคะ ไมล์คันนี้นะคะวิ่งมาที่ 219,200 กิโลนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคะ สภาพภายในคือเกือบ 100% เลยนะคะ ตามคอนโซลนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ บางจุดนะคะ ก็จะมีที่เก็บของ ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตามคอนโซลด้านหน้านะคะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆ มีจอทัชสกรีนมาให้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีที่เก็บของให้เยอะมากนะคะ ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้ ข้างในเป็นกำมะหยี่ด้วย นี่ก็จะมีที่เสียบบุหรี่นะคะ แล้วก็มีที่เก็บเหรียญให้อีกช่องหนึ่ง ที่เก็บของคือเยอะมาก อันนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ USB AUX นะคะ แล้วก็ที่จุดบุหรี่อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถใส่เหรียญได้อีกช่องหนึ่งนะคะ ที่พักแขนนะคะ ก็คือทำออกแบบมาได้รองรับสรีระเราดีมากๆเลย เป็นกล่องเก็บของได้กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เก็บของคือเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ภายในนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ เข้ามานั่งข้างในคือแบบ ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ กระจกตรงนี้นะคะ กระจกตรงหน้า นี่มีไฟให้ด้วย ไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ ติดทุกดวงเลยนะคะ ครบใช้งานได้ทุกจุดนะคะ พร้อมใช้งานจริงๆ รถสวยค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ค่ะสำหรับเบาะเป็นโทนเบาะสีครีม สีเทาสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยทีเดียวเชียว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกทุกบานคือเป็นออโต้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้างหลังนะคะบอกได้เลยว่าทำออกมากว้างมากนะคะ legroom กว้างจริง แล้วก็ headroom คือแบบ สูง 180 ก็คือยังไม่ชนนะคะ กว้างมากๆเลย จะมีแอร์ด้านหลังให้ 2 ช่องนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับแอร์เองได้โดยไม่ต้องบอกคนข้างหน้าว่า เอ้ยแอร์ไม่เย็นนะ ปรับให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือกว้างมาก แล้วก็สะดวกสบายมากจริงๆ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีม่านไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวสะดวกสบายนะคะ ขับตอนกลางวันก็คือจะไม่ร้อนเลยนะคะ เย็นสบายดีมากๆเลยค่ะ มาดูโครงสร้างที่ขอบประตูกันนะคะ รถสวยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยกริบนะคะ เลือกรถสวยๆมาให้ลูกค้าค่ะ อยากได้รถสวยรถดีนะคะ มาหาเราได้ที่รถบ้านคุณวิทยาค่ะ ตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ ครบทุกจุดเลยนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ มาต่อกันที่ปานี่ คันนี้นะคะ สวยๆนะคะ ดูตามเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่นะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ 100% นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ นี่ขอบประตู บานผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ สภาพคือสวยจริงๆค่ะ คันนี้การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ 100% นะคะ เราก็เลือกรถสวยๆมาให้ลูกค้านะคะ สติกเกอร์มอกอะไรยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยนะคะ รถไม่มีเคยชนมอกอยู่ครบตามสติกเกอร์ตาม อะไรอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับสภาพเครื่องคันนี้นะคะ เครื่องแท่งดีไม่มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะ เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ เครื่อง 2,500 นะคะ รถสวยๆค่ะ เป็นเครื่องเบนซินสวยๆนะคะ ด้านหน้าไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะคะตามนี้นะคะ ยังมีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ตามซุ้มลงซุ้มล้ออะไร เดิมๆโรงงานเลยนะคะคันนี้ สวยๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ รถเครื่อง 2,500 เป็นตัว G ตัวท็อปนะคะ รถปี 2013 สวยๆนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงเปิดอยู่ที่ล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเปิดราคาเพียงแค่ 418,000 เท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆ ถ้าผ่อนก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองขับรถได้นะคะ ร้านของเรานะคะ รถบ้านคุณวิทยาตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะคะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครนะคะ หรือว่าเข้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0991519793 นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆนะคะคันนี้รถสวยมากๆ เราเปิดราคาที่ 418,000 นะคะ อันนี้คือสามารถต่อรองได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองขับกันก่อนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกด Like กด share subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.